ระวัง L พี่ อุ้ย โอ้โห reflex เป็นไง มาแล้วคืนติดแล้วคือ reflex เมื่อกี้ ทำผมมาเลยอะ ยาวยาวท้ายพี่
ตัวเล็กตัวเล็ก
มาแล้ว รอบมาแล้ว <laughs> โอ้โห
ยิงรอดได้ไงวะ แต่ยิงล่างยิงรอดได้ไง
มาร์คถอดหน้ากากด้วย
ต่อทำไม
ตอนหน้าอะไรพี่เมียไปหน้าอยู่เลย
อ๋อชื่อห้องไง
เอาบอกมาร์คไง
ไม่ใส่หน้ากากอยู่เลยหน้ากากไงมันก็ได้ออฟ
ใช่เหรอ ไอ้ผมได้กลิ่นความเกรียนเหรอ <laughs> เดี๋ยวเตรียมอาวุธป้องกันตนเองไว้ก่อนเลย เดี๋ยวตัดเชื่อมเอไปลองของให้ก่อนเลยครับทุกคน <laughs> รู้สึกได้กลิ่นถึงความเกรียน
อุ้ยบา
จุ๊บโอ้โห ผมคำนวณมาไปแล้ว เห็นไหม
ไอเอ
<laughs> ลูกแรกแค่ปลาลองเชิง
เอออก
เย้ปากเปล่า
เฮ้ยเข้าเอไปแล้วเข้าเอไปแล้วเข้าเอไปแล้ว
M4 ในตำนาน
ไปไหนวะหน้าเอสวย จริงๆมันคือ MC เก็บเสียงใช่ไหมพี่
ดูเลยครับ
แบบ เป็นแนวแบบว่าที่เอามาพันผ้าเพื่อแบบ
มองละหนึ่ง
เก็บเสียงแล้วก็แต่งปืนให้กลมกลืนกับ
แต้มแบน
แต่ก่อนพิมพ์แข่งโคตรใช้แบบ
ธรรมชาติ อ๋อใช่พี่
คนชอบใช้กัน
เข้าบีเข้าบี อุ้ยโอ้โหแล้วเปิดลั่นไปแล้วหนึ่งนัดครับพวกบอม หลุมปะ
หลุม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 
ลองหลุม
หลุมเนาะ
มีอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ หายไปไหนวะ
ไม่ใช่เหรอเอาหายพี่หาย
เฮ้ย
ไอเอหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ผมว่า ผมเห็นนะเมื่อกี้ ตาฝาดเหรอหายไปไหนวะ เอ้ยห้องไม้ ได้เวลาใช้ของแล้ว
ไม้บอมเอาไม้
โอ้โหหน้ากากหลุด
ทีไม่ต้องที
<laughs> ออฟโอ้โห
ออฟโบกัสเอาอ๋อ
โอ้โหแชทไหลรัวๆอะไรนะพี่
มึงการทุกอย่างแล้วนะ
<laughs> อ๋อให้โนพกบอมเหรอ เฮ้ยเชื่อม
หัวพี่ผมปาระเบิด
โอ้โหระเบิดได้สองลูก
ไม่ยิงหัวกูครับ
คือการปาระเบิดของผมเนี่ยผมคำนวณมาเป็นอย่างดีนะครับ แม้จะมีการผิดพลาดแต่จริงๆเป็นการคำนวณผมเองนะทุกคน
แต่หน้า
<laughs> โอ้โห
แค่อะไรออฟโบ
บาเลต
Mission fail.
เออมา
เอาละ
ออฟโบก้าปี
โอ้โหผมลืมเปลี่ยนเดี๋ยว
<laughs>
แย่ เปลี่ยนปืนก่อน
โอ้ยยิงทะลุไม้ไม่ตายพี่
บาเลตเหรอ
เอสเอาสไน SKS พี่ครับยิงปามี
บีระวังบีรอบนี้พี่
อะไรอยากตายเหรอ
ยาวมี L ตาย เฮ้ยใน L อีกตัวหนึ่ง โห M1005นี่คือแบบ
กูแดกเลือดดังอึกเลยเป็ด
มันเหมือนสมัยเล่น PB แรกๆของผมเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยพี่มีดปลายปืน <laughs> โอ้ no scope ด้วยนะ
ตอนแรกก็ยังไม่ฟันอยู่แหละ
Bomb defused.
แต่เจอสเต็ปคือคนนี้ไม่เอาดีกว่า ลองร้อยทั้งสองอีกแล้ว
<laughs>
อะไร
โคตรตึง
Mission success.
132ด้วยเหรอ
All right, let's move out.
ใช่อ่ะ no 132 ด้วยเหรอ คือเดี๋ยวนะ
โอ้โหแม่ง
มันเป็นกฎ
ของในตัว
ของเขาหรือเปล่า
เป็ด
อุ้ยมาอีกแล้วเชื่อมไว้ สวย
พี่จอยพี่
Headshot.
เฮ้ยต้นมา
กลาง
วะเปล่า
L1 L
สต้น
เฮ้ย
Chain headshot.
เอ้า พีดีเดินผ่านกล้องเฉยเข้าเอไปแล้ว
ไม่ไหว
เข้าเอเข้าเอเข้าเอ
ครับ
<laughs> เข้าเอไปตัวหนึ่งอะระวังนะเช็คดีๆครับ
น่าใช่พี่เพราะว่าเขามาปุ๊บเขาก็คลิกเราไปทันที
เชื่อม
<laughs> โคตรปั่น
ตาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เหลือ6ครับ
ก็ไปฮะ
ระวังตัว
หน้ายาวโอ้โห ไปยาวตัวหนึ่งบาเลตบาเลต
กลางกลางตรงกลางวาบวาบโอ้โห
ระวังตัวเชื่อมไปหล่อยนะครับ
พี่ฟ้าเหรอ
ใช่ใช่หายแล้วหายแล้วแอลอ่ะ
เอาเลยเดี๋ยวผมเอาตัวเชื่อมให้ อยู่ไหนวะพี่เข้าเอแล้วเหรอ
เฮ้ยเชื่อมหนึ่งเชื่อมมันอยู่
โอ้
อยู่นี่ไง
L1
เอาด้วยนะ
และ FC พันผ้าของผมต้อง เชิดฉายแล้วแหละ จังหวะนี้ โอ้โห
Triple kill.
ดีไม่เจ็บ
จะให้แวบ <laughs> หน้ากากช่วยชีวิตไว้
เฮ้ย
วางแล้ว
มันวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
วางแล้ว
โอเคครับ
Bomb has been planted.
คุยเยอะแยะไม่ได้เล่น MC กันพ่อ
ไอ้เนี่ยมันคือปืนของแบบพวกหน่วยรบพิเศษในป่าเลยนะเว้ยลายเนี้ยเอ้ย
ห้องหนึ่งนี่
โอ้โหหรือบาเลต
ว่าง
เอ้า โอ้โหลวงตกหน้าผา
Bomb defused.
อุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
Mission success. All right, let's move out.
โอ้โห คู่นี้มาอีกแล้ว ไอ้ผมเพิ่งเห็นนะว่าเดี๋ยวนะเราหลุดคนหนึ่งด้วยว่ะ เฮ้ยรอบนี้เอเงียบนะพี่
อยู่ยาวหน้ายาวตัว
คือตอนนี้การที่เราจะดันเนี่ยผมเสียวบาเลตมากเลย
เฮ้ย
หุ้ย
จะเข้า
เข้าหลุมเข้าหลุมเข้า
คือตัวละคร132ผมเนี่ยมันจะไม่มีผลกับปืนนั้นนะ
เฮ้ยผมเจ็บมากอ่ะเหลือ17แล้วอ่ะยาวอยู่ ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยมันยังดักอีกเห
ไกล
เรายาวเจ็บยาวเจ็บหนักยาวเจ็บหนัก
รอวะ
เอ้ย นี่ไงดูความพิ้ว คือตัวละครผมบวกความเร็วนะ
ห้องไม้ห้องไม้ขึ้น
ไม้หนึ่ง
20% นะ โอ้โหเป็นไงฮะหลบกระสุนโคตรไว <laughs> มันช่วยไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ
เออเออกูคิดว่ามึงเห็นมันอยู่หลังมึงอะ
อยู่ตรงไหนอะข้างหลังผมอะ <laughs> เดี๋ยวนะพี่ผมมุมมอง80นะผมไม่เห็นได้ไงวะ
Okay, let's go.
พี่ไปตรงไหนไป
อยู่ใต้ห้องไม้เมื่อกี้มองไม่เห็นเฉยเลย อะไรกันครับเนี่ย ระเบิดสังหารปาไปแล้ว
Headshot.
กลางตายเฮ้ยจะกลางไววะรอบเนี้ย ลอง L โหแบบมันดีดเข้าหัวดีมากนะ M4 พันผ้าเนี่ย
มันจะมีตัวแอบอ่ะ
แต่ปืนดีดจัดเลย
ในหน้าหนึ่งในหน้าหนึ่งในหน้าตายเหลือยาวหนึ่ง
ระวัง L พี่ อุ้ย
Chain headshot.
โอ้โหรีเฟกเป็นไง
Chain headshot.
มาแล้วเครื่องติดแล้ว คือรีเฟกเมื่อกี้ ทำผมมาเลยอะ ยาวยาวท้ายพี่
ตัวเล็กตัวเล็ก
Chain killer.
มาแล้ว รอบมาแล้ว
ดูเราได้เหรอ
<laughs> โอ้โห
แต่จริงแล้วเราได้ไง
All right, let's move out.
โอ้โหปืนนี้ผมนึกถึงหนังเรื่องนี้นะ Lone Survivor อะ ที่แบบหน่วยรบพิเศษเข้าป่าไป ใช้ปืนลายแบบเนี้ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห
โอ้ยมันชอบดักมาเบื่อมาก
หน้า L หน้า L รถถังพี่
บนบ้านสุดท้ายพี่ บนบ้านทางเอ
รอแป๊บรอแป๊บ
เอวิ่งเอ
อยู่ลานกว้างอะพี่โย
โอเค ไหนวะ
นี่มันต้องมีดิไม่ได้
อุ้ยโอ้โห โอ้โหแล้ว
หนึ่งเจ็ด
โอมช่วยชีวิตผมไว้นะครับ
แล้วกันต้นนั้นต้น
Blue team win.
เกือบโดนระเบิด
ออฟ132
มาเลยครับ
อะไรนะโน132โนปืนบอมใช่ปะ
หรือว่าทุกคนคิดถึงผม
เดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนให้เขาก่อน มา อุ้ย ไม่ได้ไปต่อครับ
วันพออ่ะโดนเตะด้วย
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.